เป็นการ หาคำตอบกับพระง่ายที่สุดไม่ต้องนั่งรถนั่งลาเอาพระมาไม่ต้องหยุดงานอยู่บ้านคือเวลาคุณโหลดแอปแล้วอะข้างในนั้นนะมันจะมีปุ่มที่เป็นกล้องถ่ายรูปเลยคุณกดแล้วถ่ายภาพซ้ายขวาหน้าหลังได้ถึงแปดภาพองค์ละร้อยก็
พี่อาจจะขอโปรแบบละหลายอง
พี่ก็ ถ้าร้อยเดียวแพงเนี่ยบางทีพระกฐินพระพระป่าไม่เก็บตังค์พิมพ์ไม่ออกผลอีกด้วยแต่บอกเหตุผลว่าเป็นพระแท้ด้วยจรรยาบรรณ พี่คิดดูสินะทำให้เราปกป้องพระเราได้ไม่โดนหลอก อ่ะผมก็จะติด ประจำโทรศัพท์ของกระผมไว้อ่ะมาไปดูกัน โอ้ นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยนะ ว่าเหรียญใต้ร่มเย็นเนี่ย สร้างเยอะ ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญใต้ร่มเย็น เพราะอะไรรู้ป่ะ อันนี้แท้นะ แท้ด้วยความที่ว่า เห็นป่ะนิกเกิลเก่า เนี่ยชุบนิกเกิลเนี่ยนิกเกิลเก่านิกเกิลเนี่ยห้ามล้างนะถ้าคุณล้างเอานิกเกิลออกอ่ะ เนื้อในของพระจะติดแหว่งเป็นหลุมๆหลุมๆ เพราะการชุบนิกเกิลเนี่ยเขาใช้ความร้อนนะละลายเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้เป็นเหรียญแท้ ซึ่งเหรียญที่สร้างในยุคหลังอะโอ เห็นป่ะอันเนี้ยไม่ใช่บล็อกครั้งแรกนะ
อืม
อันเนี้ยต้องเป็นบล็อกครั้งที่สองก็คือมีการถอดมันแล้วเนี่ยไม่รอยถอดไหม อ่า ที่เห็นเนี่ยเป็นรอยถอด รอยถอดบล็อก ซึ่งถ้ารอยถอดบล็อกแบบเนี้ยอยู่ในเหรียญเก่าก่อนปีสองพันห้าร้อยโอ จะเป็นเหรียญเก๊อ่าแต่ถ้ารอยถอดแบบเนี้ยอยู่ในเหรียญหลังปีสองพันห้าร้อยขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระองค์เนี้ยมีความเก่า นี่เห็นไหม ค้ำการันตีอยู่เห็นป่ะ อันนั้นนิกเกิลเก่า
เพราะว่าเหรียญใต้เรายืนตกคอไม่ตาย
ถูกต้องเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแท้แต่บล็อกเนี้ยอ่าเนี่ยเป็นเป็นเป็นบล็อกที่ทำท้ายๆยังแท้นะ แต่ถ้าถามว่าเป็นผมผมก็จะหลีกเลี่ยงบล็อกที่มีรอยถอดแบบนี้นะ อ่าแต่อันเนี้ยยังแท้อยู่ ออกผลให้ก็ก่อนพระแท้ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็น วัดช้างให้ นี่ออกผลให้เขาไปนะฮะ ซื้อเซียนจะหลอกเราได้คือหลอกกับบ้านเราเก๋ใช่ไหมถ้าเราได้ผลจากการเช็คจาก SK Check แล้วเนี่ยเซียนก็หลอกคุณไม่ได้
เขารู้แล้วว่า
มีสโลแกนง่ายๆเศรษฐีต้องเป็นชาวบ้านไม่ใช่เซียนถ้าได้แอปตัวนี้ไปเช็คผลก่อนโอ้หลักล้านเห็นป่ะคุณมีพระแบบเนี้ย ถ้าคุณไม่รู้ ต่อให้แท้เอาไปให้เซียนดู เซียนบอกเก๊คุณก็เรียบร้อยอาจจะโดนเขาหลอกได้คือองค์นี้นะเอาง่ายๆนะเท่าที่ดูตอนนี้ ไม่น่าแท้หรอก แต่ด้วยความว่า นะ พี่จะถ่ายตรงๆให้ผมไม่ได้หรือไง
เหลืองที่
อ่าอ่านะพี่จะถ่ายตรงๆให้ผมไม่ได้หรือไงแต่ดูจากเนื้อหาสาระแล้ว นะอันนี้ เป็นพระไม่แท้ คุณอยากรู้ไหมว่าไม่แท้ยังไงฮะคุณโอ
ผมผมก็ใจผมว่ามันมีรอยทอดตรงขอบขอบ
อ่าคุณอยากรู้ว่าไม่แท้ยังไงเอาง่ายๆก่อนนะ เนื้อทองเหลืองแบบเนี้ยเป็นเนื้อทองเหลืองโรงงานสมัยใหม่
อืม
ที่ทำออกมาเนี่ย ที่ใครไปซื้อมาเทพระก็ได้ อันนี้มันเป็นเนื้อทองเหลืองที่มันผสมสำเร็จมาแล้ว แต่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองจากบ้านช่างหล่อสมัยโบราณถูกป่ะ
ครับ
เขาจะเหลืองอมเขียว อ่าอันนั้นอ่ะเขาผสมเอง ดังนั้นเนื้อทองเหลืองแบบนี้เป็นเนื้อทองเหลืองอ่ะยุคหลังปีสองพันห้าร้อยนะครับหลักเกณฑ์หลักการพิจารณาอุ้ยอันนี้น่าสนใจสิโอ อันนี้แท้นะ อันนี้แท้เลย ถามว่าทำไมถึงแท้โอ้พระแท้เนี่ยเขาจะมีชีวิต เห็นไหมถ้าพระถอดเห็นไหมโอมันจะตื้น แล้วประหลอดแบบเนี้ย เป็นประหลอดต่ำๆเลยนะก่อนปีสองพันห้าร้อย แต่ในความเป็นพระแท้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าทันปู่สุขหรือไม่ทันปู่สุขโอ
อืม
ทันหรือไม่ทันนี่คือตรงไหน
เก่าอ่ะ
เก่าถึงหรือเก่าไม่ถึง
อ่า
อายุพระเก่าถึงหรือเก่าไม่ถึง เนี่ย พระเนี่ยหยิบมาเนี่ยประหลอดแบบเนี้ยเป็นประหลอดพระแท้อยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่าเป็นพระหลังปีสองพันห้าร้อยอ่ะเนื้อตะกั่วจะดำ เห็นไหมเนื้อตะกั่วจะดำนึกถึงอันเนี้ย ตะกั่วพ่อแทนอ่ะ หรือตะกั่วพ่อขอมอ่ะนึกออกไหม
อืม
อ่าแบบเนี้ยตะกั่วเนี่ยก่อนปีสองพันห้าร้อยอยู่แล้วแต่จะก่อนปีสองสี่หกหกซึ่งทันปู่สุขหรือเปล่า
ผมว่าเออประหลอดน่าจะจะจะอีกอย่างนะ
นี่อย่างเงี้ย คุณก็จะไม่เสียตังค์มันจะไม่ออกผล เป็นพระแท้แต่ต้องดูองค์จริงว่าทันยุคหลวงปู่สุขไหมคุณจะได้คำปรึกษาเบื้องต้นไม่เสียสตังค์นี่ซึ่งจริงๆออกเป็นแท้ไม่รู้ที่ก็ได้ตังค์ถูกไหมโอแต่มันผิดจรรยาบรรณของ
อืม
SK Check บางทีส่งมาเป็นไฟล์เล็กแบบไม่ขยายไม่ได้โอ
อืม
จะออกผลได้ไหม เนี่ย ปัญหาบางทีถ้าส่งมาเป็นไฟล์เล็ก ออกผลให้ไม่ได้ โปรเช็คก็เหรอ ไม่ต้องต้องไปตามใน แอป SK Check ป่ะ ก็ให้เพิ่ม
มีเพราะว่าเปิดโปรแล้วนะตอนเนี้ย
จาก SK Check ฮะ
เปิดโปรแล้วมีโปรเปิดแล้ว
เปิดโปรไปแล้ว
ใช่
อ่ะแอดมินดูไลฟ์อยู่พอดีเปิดโปรไปให้แล้ว
โปรนี้ห้ามพลาด เช็คพระสุดคุ้ม เติม หนึ่งพัน บาท รับไปเลย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เริ่ม ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เท่านั้น
ไม่อยากพลาดคลิปความรู้พระเครื่องดีๆ แบบนี้ ติดตามไลฟ์สดอาจารย์โอ๊ตบางแพ ได้ที่เพจ พระเครื่องสันขวาน ทุกคืนเวลาสี่ทุ่ม ผมจะทำให้คุณเล่นพระเป็น ไม่ใช่ได้แค่เล่นพระ